เจ้าหน้าที่ดับเพลิงขององค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ระดมกำลังฉีดน้ำเพื่อสกัดเพลิงที่ลุกไหม้ ห้องวิชาศิลปะอาคาร 2 ห้องวิชาศิลปะอาคาร 2 ชั้น ภายในโรงเรียนบางแก้วประชาสรรค์ ตำบลบางพลี อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาฉีดน้ำสกัดเพลิงราว 40 นาที จึงสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้ตรวจสอบพบว่าห้องศิลปะ ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ และห้องเรียนรวมทั้งหมด 8 ห้อง ซึ่งอยู่ติดกันได้รับความเสียหาย ระหว่างเกิดเหตุไม่มีเด็กนักเรียนอยู่ภายในห้อง เนื่องจากเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ส่วนสาเหตุเพลิงไหม้ในเบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจร อย่างไรก็ตามต้องรอผลตรวจพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่วิทยาการ สำนักข่าว PNN News รายงาน